สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดแสมสารนะครับ เดี๋ยวจะมา ช้อปปิ้ง ของกินช้อปปิ้งอาหารทะเลกัน โห นี่เยอะแยะเลย เดี๋ยวค่อยเดินย้อนกลับไปกันนะ
เออเขาเดินย้อนกลับไปเดี๋ยวเดินดูราคาก่อน
เออ เดินนู้นนี่มีหอยด้วย160 160เต็มเลย เฮ้ยมีปูด้วย โอ้ยนี่มี เฮ้ยมีอันนี้ด้วยนะ แค่ขี้กินอันนี้ ทำปลาทอด ทะเล หอย ครับ โอ้ย มี เยอะแยะเลยหอยนางรมก็มีกี้กินหอยนางรมไหม กินหอยนางรม <laughs> เฮ้ยนี่ด้านนี้ก็มี
โอ้ยด้านในก็มีเหรอพี่ดู
โอ้ย ไปเดินดูหน่อยโอ้นู่น โอ้นี่มีแบบอาหารเยอะมาก ฮะ นั่นไง
อยู่แต่เรากินอะไรเรากินอะไรกันนั่งโปโป้นะไม่กินไง
เออกินหมดอะ เฮ้ยนี่ของฝากร้านของฝากก็มี ครับ เฮ้ยเนี่ยเขามีแบบเขาย่างให้ด้วยซื้อแล้วก็ย่างไปด้วยเลยที่ โอ้ยนี่ ไข่ทุกตัวปลาหมึกอุ้ยปลาหมึกใหญ่มากหมึกหอมตกตัวใหญ่มาก เนี่ย มีกุ้งแชบ๊วย280นะครับ อ๋ออันนี้ก็มี ปลาหมึก อ๋อของฝากแสมสาร โอ้ยนี่ <coughs> นี่ โอ้ โหตัวละร้อย ตัวละร้อย
ถ่ายแบบภาพยนตร์อ่ะเออเธอถ่ายแบบภาพยนตร์อ่ะทำไมมันดูแบบเบลอๆอ่ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เสือมันจับเฉพาะบุคคลเหรอ
<laughs> ใช่โอ้ยนี่มีปู อ๋อมีปูโอ้ยนี่มีน้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มขายด้วยแล้วก็มีอันนี้โอ้ยกุ้งมังกรซาชิมิอบเนยไอ้น้องหมา เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้น นี่นะ ด้านนู้นก็มี นี่ เอ้ย ครับ เฮ้ย อุ้ย อยากกิน
กินอะไรปลาเหรอหรืออะไรอะไรอ่ะ
มา ปลาก็มี
ปลาแบบเขาทำอะไร
หอย บิด3 โล 100
นี่หอยอะไรหอยบิด
หอยบิด หอยบิด <laughs> ไม่ใช่ปลาเว้ยนี่ โอ้ โอ้ กุ้งมังกรตัวละ100 บาทเท่านั้นนะทุกคนสามารถที่จะ มาซื้อได้เลยในที่แสมสาร อุ้ย280ได้ ย่างหี อืม ดู อันนี้โลละ280อันนี้380ดู
อุ๊ย
<laughs>
สดค่ะใส่น้ำแข็งให้หนูด้วยนะคะ
เยอะมากเลยอ่ะมันยังว่ายอยู่เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวมันหนีบนะ จะเอาอะไรหอยไหม
ไหนไปดู
หอยนั่นน่ะหอยหวาน ไหมอะมันจะนั่นไหมอะมันจะเสียไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
2 โลนะคะ 2 โล
อืม เนาะนี่ เชฟเบอร์ 340 เชฟเบอร์280
หอยหวาน 160 โลนึงนะคะ
มีหอยหวานด้วย160อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเหมือนกัน 170
เอาร้อยอันนี้นะอันนี้ตัวเล็กนะตัวใหญ่มันดูแบบใหญ่ไปนะ
อ๋อเออ <laughs> อ๋อมันยังไม่ตาย ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเว้ยนี่มันใหญ่มากเลย
จองไหมปลาหมึก
หมึกหอมตก
จะกินปลาหมึกกันไหม
อืม
พี่เธอจะมั่นใจได้ไงว่าจะได้กี่ตัว
โอ้
จองหมึกแบบไหน
ตัวใหญ่มาก
หมึกกล้วยหรือหมึกนี้ไหม
หมึกกระดอง260เอง
ไม่รู้อ่ะ มันเหนียวไหม
ตลก
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
อืม นี่ไข่หมึก
ไข่
ตายไปแล้ว
ไข่ทุกตัว โอ้โห320เฮ้ย หมึกกล้วยตก
ไข่กันกินไข่ไหมล่ะ
จะกินจะเอายังไง
เอาไหมปลาหมึก
จะเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาแบบนั้นเอาแบบนี้แหละ
เอาหมดไหนเป็นไหนไปตกไม่ใช่เหรอ
เออไปตก
มั่นใจว่า
<laughs>
มั่นใจไหมอะ มั่นใจว่าได้กี่ตัว
เออ เนี่ย เอาแบบนี้ปะ
เอาไข่ใช่ไหม เอาไข่หรือไม่ไข่
อืม
อันนี้ไม่ไข่นะคะ
เนี่ยอันนี้ไม่ไข่ มันมีอ๋อมันมีไม่ไข่กับไข่ เนี่ยไปเดินดูนะ โอ้ยด้านนี้ก็มี โอ้ยเนี่ยหอยหวาน170 160หัวมันจัมโบ้ โอ้เต็มเลยอ่ะ
เขาบอกว่าอะไรนะเอาตาออก
ไส้กลางไอ้แข็งๆอะ
อืม เออเอาใส่
อะไรไม่รู้อะ
ตรงกลางปึ้งปึ้งปึ้ง ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยตัวใหญ่มากเลยอะหอยเอ้ยหอยมา
ปลาหมึก
หมึกอันเนี้ยใหญ่มากเลย
เอาสักตัวเหรอ ไม่กล้าจับนะจะมาเทียบ
มันทำไมถึง บอกว่าหอมคือ มันหอมเหรอ
หมึกหอม
มันหอม ดมไหม
<laughs> ลองดมเนี่ย
ดูจากตรงนี้ก็ไม่น่าแล้ว
พี่เดี๋ยวมานี่เติมตังก่อน
<laughs> เฮ้ยอันนี้ก็ใหญ่ หมึกกระดอง
หมึกกระดองที่เขาเอาไป
หนูไม่ได้เล่นเหรอ
สีเหลืองๆอ่ะที่เขาไปปิ้งป่ะ
เอาไปย่าง
อืม
เออไปย่าง
ไม้ละ10 บาท20 บาทเนาะมันจะก็ได้เป็น
โอ้ย มาละ20ตัวขนาดนี้ได้เหรอ
ไม่
ที่เขาชอบเอาไปแช่ซอส
อ๋อ อ๋อเนี่ยเขามีย่าง ให้กินด้วยอ่ะ
มันเหนียว
อืม
ไม่รู้มันจะเหนียวหรือเปล่า
เองก็ตัด
ตัวใหญ่มาก
อันนี้ดิ
คือแบบว่า
ของพิกกี้อ่ะ
เคี้ยว
คนละครึ่งแชร์กัน
เคี้ยวไม่ขาด
อืม อืมได้แล้วได้แล้ววันนี้ของฝาก ปลาหมึก360 320วันนี้มีแบบหมึกที่พร้อมกิน วันนี้มีปูด้วย
ไปกินปูปะล่ะ เอาปูปะเอาปูไหม
ฮะ
เอาปู
โอ้ยมันกินยากนะปูน่ะ <laughs> โอ้ยดูไงดูไง ไม่ดูฝั่งนี้หรอ แล้วนางไม่กินปลาเหรออันนั้นน่ะ เออ เราไปเดินดูด้านนี้กันอุ้ยหอยนางรมก็น่ากิน3กระปุก100ฟรีเครื่อง มีแบบ โอ้ยเจ็บ โอ้ยนี่หอย180แมงกะพรุนก็มี100 250 บาท สิว บรรยากาศแบบว่า ของเยอะมากเลยอะ หอยหวาน140ไม่ใช่ว่าเดินออกมาฝั่งนี้ เดินออกมาทางนี้ถูกมาก <laughs> ถูกกว่านี่เฮ้ยนี่ฝั่งนั้นนี้ก็มีนั่นมีปลาไม่มีปลาเลย ไหนอะ เขาเอาของไปเก็บ อุ้ยปลา มีปลาทอดด้วยทุกคน ด้านนี้ก็มีปลา กะปิก็มี อ๋อนี่ไงด้านนี้ก็มี อุ้ยปลาหมึกใหญ่ หมดแล้ว หมึกกล้วยไข่
กล้วยไข่
200ซื้อไปแล้วครับ ครับ เดี๋ยว พาไปเดินดู อันนี้คือเราได้เป็นปลาหมึกได้ กุ้งได้อะไรเงี้ยนะครับเราจะเอาไป เผากินเองแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้หาปลา ไม่แน่ใจว่า จะกินอะไรกันอีกนะ ก็น่าจะเอาปลา กระพงไหมปลากระพงไปทอด ประมาณนี้นะครับเนี่ย บรรยากาศของตลาด ตอนเช้าประมาณ9 โมง เดี๋ยวเดินดูเนี่ยฝั่งด้านนู้นก็มีนะ มีแบบเยอะแยะเลย ด้านนู้นก็มี อันนี้ก็จะเป็นของฝากนะครับ ตอนนี้คือเราเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่เราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะตอนนี้เราเข้ามาด้านในที่เป็นแบบตลาดเนี่ยเป็นแบบมุมของตลาด ด้านนี้เลยนะครับของแสมสารเดี๋ยวลองไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนโอ้เนี่ย ปลา มีปลามี โอ้ยด้านนี้ก็มีหอยนางรม อ๋อนึ่งฟรีด้วยนะครับ ครับ อันนี้มีนึ่งฟรีมีกุ้ง ปลาหมึกปลาโอ้ยเนี่ยปลาฉลามกั้งกระดาน กั้งกระดานก็น่ากิน จงโดง มีหอยมี อะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากเนี่ยกุ้งหัวมันก็มี โอ้ยน่ากินนะ <laughs> สดๆเลยนะที่นี่ถ้าสมมติว่าเรามาแล้วก็สามารถที่จะให้เขาทำให้อะไรนะกุ้งหัวมันก็มี เนาะครับผม โอ้มีปลาด้วย ปลาหมึกสาย150 บาทหอยแมงภู่50 บาทนะครับ ถ้าย่างกิโลละ30แล้วแต่ร้านนะบางร้านก็ย่างฟรีบางร้านก็อาจจะย่างเสียเงินนะ เนี่ยมี กุ้งมีปูไข่ มีกั้ง กุ้งทะเลนึ่งฟรีเนี่ยหมึกกระดอง220 บาท ปลา ด้านนี้ก็มีปลาสดปลาสดตัวละ160ทอดปลาตัวละ200ปลาแบบเยอะมากเลยนะอบเกลือฟรีด้วยทุกคน นี่หอยบิด3 โล 3 โล 100หอยบิด ด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับมีร้านอาหารด้านในมีส้มตำมีร้านข้าวผัด ต่างๆมี ขาย ชุดเล่นน้ำทะเล ประมาณนี้ ด้านนู้นก็มีด้านนู้นจะเป็นของฝากนะ อันนี้เป็นร้าน อาหารเป็นร้านข้าวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าบรรดาเพื่อนๆเขานั่งร้านไหนกันเนาะเขานั่งร้านนี้ อ๋อนี่มีร้านส้มตำมีร้านของกิน อันนี้มินิมาร์ท วันนี้เรา แวะกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูของฝากกันอีกทีนึงนะครับทุกคน นี่เลย เฮ้ย นี่ซื้อเสื้อมัดย้อมไปใส่เร็ว
นี่ไงใส่อยู่
<laughs> ใส่อีก โอ้ นี่ มีร้านเสื้อร้านอะไรอย่างงี้นะ มีเฮ้ยเขาตาก ของกินตรงนี้ด้วย ร้านของฝากนะครับอันนี้ก็จะเป็น ร้านของฝากนะทุกคน ครับ สามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้นะโอ้เยอะแยะเลยของฝาก ด้านนู้นก็มี ดู นี่ปลาหมึกนะครับ200 300มีปลาหมึกมีของแห้งเนี่ยเหมือนกันน่ะ ร้านก็จะคล้ายๆกัน มีอะไรอีก ด้านนี้อ๋อด้านนี้ก็เหมือนกัน ปลา กุนเชียง ปลาแห้ง ปลาหวาน ปลาเส้น นี่ ปลาหวาน น่ากิน มีปลาหมึกก็มี ปลา เนี่ย ปลาอย่างเงี้ย ปลาสีแดงๆเงี้ย ชงเท่าไหร่ อ๋อ55 บาท55 บาทนู่นมี ของปลาหมึก ถุงใหญ่มาก ปลาอินทรี โอ้ยเนี่ยมีปลาทู ปลาทูก็มี
ครับเชิญดูด้านในได้เลยนะครับขนุนทอดทุเรียนทอดนะครับอยู่ด้านในนะครับ
ครับ โอ้โน่นมีครกด้วย โอ้ยด้านนู้นของฝากเยอะแยะมากมายทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี่ย <laughs> บริเวณเนี้ยไม่รู้ว่า เป็นแบบตลาดตรงตลาดแสมสารนะครับก็คือปักแมปมาที่ตลาดแสมสารได้เลยเนี่ยมีของเยอะแยะเลยราคา400 บาท300 บาท แล้วแต่ว่าสนใจแบบไหนเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลย ก็ประมาณนี้นะทุกคน ที่บริเวณตลาดแสมสารนะครับ เดี๋ยวขอตัวเดินทางไป สถานที่ถัดไปแล้วบ๊ายบาย